แรกคือความรู้ความเข้าใจในพืชในสภาพอากาศที่จะทำให้เราได้ผลผลิตตามที่เราต้องการ
อืม
เราไม่รู้จักพืชนิสัยพืชเลยว่าเขามีพฤติกรรมในรอบปีอย่างไรบ้างแน่นอนว่าเราก็จะเจอปัญหาตลอดและโครงการนี้มันเป็นมันเริ่มจากที่เราคุยกันกับสวกก่อนจนนำไปสู่การเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันตอบโจทย์ในเรื่องของแผนยุทธศาสตร์จะมีแนวทางการแก้ไขปัญหาและพัฒนาทุเรียนในอนาคตอย่างไรบ้างทางการจัดการที่แม่นยำขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนในอนาคต
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานเคหะการเกษตรเรามาอยู่กันที่สวนสุขเกษมอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับก็คือสืบเนื่องจากเมื่อวานที่ทีมงานเคหะเกษตรเนี่ยไปร่วมงานแถลงข่าวไอตัวงานวิจัยทุเรียนที่สนับสนุนทุนโดยสวก
จังหวัดจันทบุรีครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็วันนั้นเราได้ไปอยู่กันในห้องประชุมแล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูสภาพแปลงจริงที่มีการนำงานวิจัยทั้งหมดสี่โครงการ
ใช่ เข้ามาศึกษาในแปลง
เข้ามาศึกษาอยู่ที่แปลงนี้นะครับวันนี้ผมอยู่กับชาวสวนทุเรียนรุ่นใหม่นะครับชื่อพี่วุฒิชัยคุณเจตนะครับอยากให้พี่วุฒิชัยคุณเจตแนะนำตัวอีกสักนิดนึงครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับผมวุฒิชัยคุณเจตครับก็ปัจจุบันก็เป็นชาวสวนทุเรียนอยู่ที่อำเภอเขาคิชกูฏนะครับ ที่ผลิตอยู่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ไร่ครับเป็นทุเรียนเกือบหมดละ
ผม ครับอยากจะให้พี่วุฒิชัยเล่านิดนึงครับว่าไอ้ตัวโครงการวิจัยที่สวกเนี่ยมาใช้แปลงของพี่วุฒิเนี่ยในการศึกษาวิจัยเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่โครงการที่มาที่ไปของงานวิจัยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ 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 อ่า ครับ ครับปัจจุบันที่เห็นอยู่เบื้องต้นนี่ครับก็คือที่สวนตอนนี้ที่สวนสุขเกษมมีงานศึกษาของทุเรียนเนี่ยอยู่สองโครงการหลักก็คืองานเรื่องของสรีรวิทยาที่ทำให้เราเข้าใจตัวทุเรียนมากขึ้นว่าทุเรียนเรามีการสังเคราะห์แสงยังไงปรุงอาหารแบบไหนในสภาพแวดล้อมเพราะในแต่ละปีมีอากาศไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
พืชเราก็ปรุงอาหารได้ไม่เหมือนกันถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็จะย้อนไปว่าเราสามารถจัดการผลยังไงให้พอดีกับความต้องการของพืชได้กับความสามารถในการสร้างอาหารในรอบปีได้ครับ
ครับถือว่าเป็นการศึกษาข้อมูลพื้นฐานก่อนใช่ไหมครับพี่วุฒิก่อนที่จะนำไปสู่การจัดทำเป็นข้อมูลที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับ ใช่ ครับตรงนี้เป็นเรื่องขององค์ความรู้พื้นฐานครับที่เป็นการต่อยอดไปสู่การผลิตแบบแม่นยำเพราะว่าถ้าเราไม่มีความรู้พื้นฐานเรื่องของพืชเลยเราไม่เข้าใจพืชพฤติกรรมพืชในช่วงในแต่ละรอบปีเราก็ไม่สามารถวางแผนการจัดการให้เหมาะสมได้
อยากจะให้พี่วุฒิยกตัวอย่างนิดนึงครับว่าการจัดการแบบแม่นยำในมุมของ
อืม ชาวสวน
ของชาวสวนเนี่ย
ครับ
มันต้องมององค์รวมหรือองค์ประกอบยังไงบ้างครับพี่วุฒิ
การจัดการแม่นยำนะครับสำหรับชาวสวนมืออาชีพดีกว่านะพื้นฐานแรกคือความรู้ความเข้าใจในพืชในสภาพอากาศที่จะทำให้เราได้ผลผลิตตามที่เราต้องการถ้าเราไม่รู้จักพืชนิสัยพืชเลยว่าเขามีพฤติกรรมในรอบปีอย่างไรบ้างแน่นอนว่าเราก็จะเจอปัญหาตลอดเลยอย่างในเรื่องของใบอ่อนที่ระหว่างติดผลเนี่ยมันซึ่งเป็นพฤติกรรมประจำปกติอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดเราไม่มีการเตรียมการล่วงหน้าเราก็จะเจอปัญหานี้ตลอดทุกปีทำให้ผลผลิตของเราเสียหาย
ทราบมาว่าปีนี้คือทุเรียนที่นี่รัดใบอ่อนเยอะใช่ไหมฮะ
อืมส่วนใหญ่ครับแต่ว่าแปลงนี้ปัญหาน้อยกว่าทุกปีเพราะว่าปีนี้เราสามารถจัดการเรื่องของใบอ่อนในช่วงกระตุ้นให้มันรัดในช่วงที่ออกดอก
อื
ทำให้วงจรการออกดอกระหว่างติดผลเนี่ยหายไป
ครับ
ตอนนี้ก็คือจะรัดแซมเล็กน้อยแล้วเพราะว่าที่มันแซมเล็กน้อยก็พื้นใบที่สมบูรณ์มีปริมาณค่อนข้างมาก
อืม
ต้นก็ไม่จะไปต้องสร้างใบใหม่ขึ้นมาทดแทนใบเก่าที่เสียหายมากเกินไป
อืม ครับ
ปัญหาการแข่งขันอาหารระหว่างใบกับลูกเนี่ยก็เลยลดลงกว่าแปลงอื่นครับ
อืม อืมอยากให้พี่วุฒิเล่านิดนึงว่าไอ้ตัวสี่โครงการน่ะที่ที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันมีโครงการอะไรบ้างแล้วแล้วมันมันจะตอบโจทย์ชาวสวนในอนาคตได้ยังไงบ้าง
สี่โครงการนี้มันเป็นมันเริ่มจากที่เราคุยกันกับสวกก่อนจนนำไปสู่การเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันว่าเราจะทำงานวิจัยร่วมกันตอบโจทย์ในเรื่องของแผนยุทธศาสตร์ที่ทางสมาคมเรามองเอาไว้ว่าเราจะมีแนวทางการแก้ไขปัญหาและพัฒนาทุเรียนในอนาคตอย่างไรบ้างทางสวกเองก็จะทำ support งานวิจัยมาให้เพื่อให้เราตรงนี้สามารถพัฒนาไปสู่จุดที่เราวางเป้าหมายในอนาคตได้ครับอย่างในเรื่องขององค์ความรู้พวกนี้ก็เป็นถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับสำหรับชาวสวนมืออาชีพทำให้เราสามารถผลิตทุเรียนคุณภาพตอบโจทย์ตลาดต้องการในอนาคตได้
อืม
ซึ่งงานปัจจุบันมีในเรื่องของ physio ตอนนี้เปิดเป็นหนึ่งงานและเรื่องของการจัดการน้ำและธาตุอาหารเป็นงานที่สองและสาม
ครับ
การตรวจสอบธาตุอาหารด้วยเทคนิคของ เอ็น เอ อาร์ เนี่ยเป็นงานที่สี่
อืมแล้วนอกจากตัวสี่โครงการนี้สมาคมเรามีการพูดคุยหรือมีการเตรียมแผนที่จะมีงานวิจัยอื่นๆที่จะมาตอบรับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำยังไงอยากให้เล่าโครงการคร่าวๆนิดนึงครับ
อืม เพราะว่าเวลาเรามองทั้ง value chain เราจะเห็นว่ามีปัญหาไปหมดเลย
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็จะออกปัญหาเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานสู่การวางโจทย์วิจัยว่าเราจะก้าวถึงตรงนี้เพื่อตอบโจทย์ปัญหาต่างๆงานวิจัยอะไรบ้างที่จะต้องเข้ามาเสริมอย่างในเรื่องของโรคแมลงตอนนี้ก็กำลังพัฒนาโจทย์ตัวนี้ขึ้นมาเหมือนกันว่าเรื่องของการจัดการไฟท็อปต้นเน่าโคนเน่าหรือฟูซาเรียมในแปลงเองเนี่ยต้องกลับไปศึกษาเชื้อใหม่หมดเลยเพื่อหาแนวทางการจัดการที่แม่นยำขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนในอนาคตนะครับหรือโจทย์ต่อไปเนี่ยอีกสองวันผมก็จะเข้าไปคุยในเรื่องของเครื่องมือพ่นยาตัวนี้จะเป็นโจทย์ใหญ่ของในเรื่องของแรงงานที่กำลังเป็นปัญหาในอนาคตเลยแต่ปัจจุบันยังไม่มีเครื่องมือเข้ามา
อืม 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 ครับ
support ที่เหมาะสมว่าแปลงทุเรียนแต่ละแบบเนี่ยควรจะใช้เครื่องมือเครื่องจักรแบบไหนเข้ามาตอบโจทย์
อืม
เพราะว่า airbrush หลายคันที่เอาเข้ามาใช้เนี่ยก็ไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มที่
ครับ
อาจจะพ่นได้ในต้นที่มีระยะปลูกแบบหนึ่งทรงพุ่มหนึ่งแต่เมื่อพอถึงทรงพุ่มมันโตเกินระยะประสิทธิภาพของเครื่องจักรตัวนี้ก็จะลดลงเราก็ต้องมีการดัดแปลงระบบพ่นยาให้เหมาะสมครับ
อืมเหนือสิ่งอื่นใดคือสมมติว่างานวิจัยที่เราคุยกันมาเนี่ยที่ได้รับทุนสนับสนุนจากสวกหรือหน่วยงานอื่นๆเนี่ย
ครับ อืม
ทุนมองว่าถ้ามันเอามารวมกันได้เนี่ย
อืม
ชาวสวนจะเข้าถึงได้ไงหรือเราคาดหวังอะไรจากไอตัวงานวิจัยตัวนี้ครับ
อย่างงานวิจัยพื้นฐานเนี่ยมองว่าต้องใช้องค์ความรู้มากในการแต่ว่าแน่นอนครับพอเราเข้าใจพืชข้อมูลเหล่านี้หรือองค์ความรู้เหล่านี้จะถูกพัฒนาเป็นหลักสูตรชาวสวนมืออาชีพ
ครับ อืม อ่า
แล้วก็ถ่ายทอดไปสู่เกษตรกรทั่วไปทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถปรับตัวเข้ากับพื้นที่ของตัวเองได้เพราะว่าทุกคนรู้พฤติกรรมของพืชแล้วรู้จักสภาพแวดล้อมแล้วนำไปสู่การปรับปรุงขั้นตอนการผลิตให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ตรงนั้นเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพการผลิตที่ดีที่สุดออกมา
อืม เรียกง่ายก็คือเป็นพื้นฐานที่
เป็นพื้นฐานของการ
พอชาวสวนรู้แล้วอ๋อพื้นฐานการจัดการทุเรียนแบบนี้แบบนี้มันมันเป็นแบบไหนก็คือสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้
ใช่ อนาคตถ้าคุณไปอยู่กาญอยู่ศรีสะเกษที่มีสภาพแวดล้อมที่แห้ง
อ่า อืม
คุณก็ต้องจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับทุเรียนที่ต้องการความร้อนชื้นอากาศสภาพอากาศร้อนชื้นแน่นอนว่าอาจจะต้องให้น้ำต่างกันกับเขตตะวันออกที่มีความชื้นสูงกว่า
ครับ ครับ ครับ
ให้น้ำเทคนิคคนละแบบกันคนละช่วงเวลากัน
อืม อืมยูนมองว่านี้ถือเป็นโมเดล
ครับ
การจัดการที่มัน ยั่งยืน ตอบโจทย์ความยั่งยืน ตอบโจทย์ความแม่นยำในอนาคตได้ไหมครับไอตัวงานวิจัยหรือพื้นฐานต่างๆพวกนี้ฮะ
ตรงนี้น่าจะถือเป็นเรื่องของพื้นฐานเลยแหละเป็นที่ไปสู่ความยั่งยืนได้อย่างไรก็คือเมื่อเราสามารถเข้าใจระบบแล้วเราสามารถจัดการสมดุลตรงนี้ได้ทรัพยากรให้เพียงพอได้แน่นอนครับความยั่งยืนย่อมเกิด
ครับ อืม อืม
เรื่องของแหล่งน้ำก็ดีถ้ารู้ว่าพื้นที่ตรงนี้แหล่งน้ำไม่เพียงพอเราสามารถประเมินแหล่งน้ำความต้องการการใช้น้ำแล้วทำสต็อกน้ำได้เพียงพอหรือปรับเทคนิคการใช้น้ำให้เหมาะสมเราก็สามารถได้ผลผลิตคุณภาพตามที่ตลาดต้องการแต่ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เลยเราเต็มแหล่งน้ำน้อยเกินไปความเสียหายในแปลงเราก็จะเกิดขึ้น
อืม
ทำให้ต้นตายได้หรือว่าไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตามที่คาดหวังไว้
อืม
ครับ
จากที่เราพูดคุยกับ คุณวุฒิชัยมานะครับ เกี่ยวกับไอ้ตัวงานวิจัยพื้นฐานเกี่ยวกับทุเรียนนะครับ
ครับ ใช่ ครับผม
สุดท้ายนี้อยากจะให้พี่วุฒิเนี่ยฝากไปถึงท่านผู้ชมนะครับ ว่าไอ้ตัวงานวิจัยเนี่ยถือเป็นโมเดล หรือว่าเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับการจะนำไปสู่การผลิตทุเรียนแบบแม่นยำยั่งยืนได้ไหมครับโมเดลนี้
โมเดลนี้นะครับถือว่าเป็นพื้นฐานนะครับเมื่อเราเข้าใจพฤติกรรมของพืชการเจริญเติบโตของเขาเราสามารถปรับขั้นตอนการผลิตให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตให้ได้ผลผลิตตามที่ต้องการในแต่ละพื้นที่นั่นทำให้เราลดความเสียหายในแปลงได้ทำรายได้ตามที่คาดหวังเอาไว้ได้แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดในอนาคตได้ซึ่งในอนาคตเนี่ยก็จะมีการแข่งขันที่สูงขึ้นเพราะว่าทุเรียนเนี่ยต่างประเทศรอบบ้านเราก็ปลูกแข่งกันมากขึ้นผลผลิตก็มากขึ้นสิ่งที่เราจะต้องแข่งกับเขานะครับง่ายๆคือของที่ดีและราคาถูกลงในอนาคต
อืมครับผมหลังจากพูดคุยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาไป
เยี่ยมชมเครื่องมือนะครับว่า
เยี่ยมชมเครื่องมือที่นักวิจัยนำมาติดตั้งในสวนของคุณวุฒิชัยคุณเจตนะครับ ว่ามีอะไรบ้างแต่ละเครื่องมือพื้นฐานอะไรเกี่ยวกับทุเรียนบ้างนะครับเดี๋ยวเรา
ได้ครับเดี๋ยวจะพาไปแนะนำครับว่า
ไปชมกันเลยครับพี่วุฒิครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์อะไรเอ่ยตัวนี้
ครับ อย่างที่เห็นอันนี้เป็นกล้อง time-lapse ครับ time-lapse ทำหน้าที่อะไรถ่ายภาพบันทึกพฤติกรรมของพืชที่เราสนใจนะครับว่าอย่างตอนนี้โจทย์ใหญ่เราคือทำไมทุเรียนออกดอกติดผลยากจัง
อืม
เออแล้วสภาพอากาศส่งผลอย่างไรต่อการเจริญเติบโตของผลบ้างประเด็นตัวนี้ก็คือกล้อง time-lapse เนี่ยจะทำหน้าที่บันทึกพฤติกรรมของพืชในแต่ละช่วงที่เราสนใจว่า อากาศมันออกดอกตอนไหน
อืม
เออวันไหนแล้วสภาพอากาศวันนั้นเป็นอย่างไรแล้วอากาศช่วงนั้นที่เราสนใจเราก็จะไปศึกษาวิดีโอ
ครับ ครับ
เพื่อดูพฤติกรรมของพืชว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรครับอืม
อืม ก็คล้ายๆกับกล้องกล้องวงจรปิดนะฮะแบบที่สังเกตสังเกตพฤติกรรม
ใช่แต่อันนี้จะถ่ายทีละเฟรมแล้วก็ไปเก็บมาแล้วก็ไปย้อนดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงไหนว่าออกดอกตอนไหน
อืม
ทำไมถึงไม่ติดผล
ครับ
แล้วผลเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตหรือชะงักการเจริญเติบโตในช่วงสภาพแวดล้อมแบบไหนบ้าง
อ่าครับผม
แล้วก็ไปเจาะสภาพอากาศแบบนั้น
ครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นภาพที่กล้องถ่ายอยู่ เนี่ยถ่ายเก็บในแต่ละวันเอาไว้แล้วก็จะมาเรียงเป็นเฟรมให้เห็นพัฒนาการ
ครับ
เราจะเห็นลูกตั้งแต่ติดผลเล็กๆมาจนมันขยายขนาดมาเรื่อยๆเราก็จะเข้าใจว่าเออ growth มันเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างถ้าเข้าใจการเจริญเติบโตตรงนี้แล้วเราสามารถใส่น้ำและธาตุอาหารให้เหมาะสมตามความต้องการของพืชได้เพราะว่าถ้าเกิดในช่วงที่ระหว่างที่มันต้องการมากแล้วเราเติมไม่ทันผลก็ชะงัก
อ่าหลังจากที่เรื่องกล้องไปแล้วอันนี้คืออะไรครับพี่วุฒิเห็นหลายๆต้นมีการอ่า
หลายคนถามมาเหมือนกันครับว่าตะกร้านี่ทำอะไร
ครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องตะกร้าตัวนี้จะทำหน้าที่เขาเก็บครับเก็บไบโอแมสก็คือชีวมวลทั้งหมดที่มันสร้างมาเนี่ยเราอยากรู้ว่ากิ่งตรงนี้หรือใบตรงนี้เออที่ มันหายไปอ่ะหายไปกี่กิโลกี่กรัมมันจะไปย้อนว่าพืชเราในรอบปีสร้างมาเท่าไหร่แล้วหายไปเท่าไหร่
อืม
เพื่อจัดการสมดุลในอนาคตว่าควรจะทำอย่างไรให้เกิดความสมดุลเพราะว่าถ้าไม่สมดุลเนี่ยที่เราเห็นนะครับก็คือพอไม่สมดุลปุ๊บอาหารไม่พอผลก็จะมีการแข่งขันกันแล้วผลที่แพ้ก็จะหลุดร่วงหรือบิดเบี้ยวให้เห็นตรงนี้ก็ทำให้เรา
เดิมทีก็คือมันมันมันติดอยู่สามสามผลใช่ไหมครับกิ่งนี้
ไม่ได้ ใช่ แต่กิ่งเนี้ยไม่ได้แสงปรุงอาหารได้น้อย
ครับ
ก็ไม่สามารถเลี้ยงสามผลนี้ให้เจริญสมบูรณ์ได้
อ๋อครับผมมันก็จะสอดคล้องกับเรื่อง อ่าการสังเคราะห์แสงสร้างอาหารความสมสมบูรณ์ของกิ่ง
ใช่การสร้างอาหารของพืช ที่ต้องใช้แสงอุณหภูมิความชื้นที่เหมาะสม
ครับ
ครับแล้วก็น้ำด้วย
อืม
อืม
ก็อาจจะแบบว่าอ่อนแอก็แพ้ไป
ก็แพ้ไปครับ
ครับผมอ่อนแอแพ้ไปก็เลย
ใช่
ร่วงลงมาก็เป็นการ
ซึ่งแพ้แต่ละครั้งเนี่ยอย่างอันเนี้ย โลสองร้อย
อืม
โลเจ็ดสิบมูลค่าต่างกันมาก
ครับ อืม
ถ้าเราจัดการดีเราก็จะทำให้ทุกทุกลูกมีมูลค่าสูงได้
เพราะฉะนั้นน่าจะได้คำตอบแล้วว่าไอ้ตะแกรงนี้ก็คือเอาไว้เก็บ
ศึกษา
ศึกษาแบบ
ไบโอแมส
อ่าไบโอแมส
ที่หายไปครับ
ที่หายไปของทุเรียนนะครับผม
หายไปจากดอกเท่าไหร่หายไปจากลูกเท่าไหร่ในแต่ละช่วง
ครับ
ครับ
มีอุปกรณ์อื่นอีกไหมครับในต้นนี้
มีอุปกรณ์อื่นอีกไหมก็สังเกตนะครับว่าเมื่อกี้มีภาพนะครับ time lapse เราจะมีตัวที่เก็บอุณหภูมิความชื้นในบริเวณนั้นด้วย
อืม
ทำให้เราเข้าใจสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปว่าเฮ้ย อากาศร้อนชื้นแบบไหนสภาพที่ส่งผลต่อการออกดอกติดผล
ครับ
ย้อนกลับไปในปีหน้าถ้าเราเข้าใจปีหน้าเราสามารถเตรียมตัววางแผนล่วงหน้าได้
อืม
สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
ครับ
ครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเซนเซอร์ที่เก็บในเรื่องของความชื้นในดินด้วยเพราะตรงนี้ก็จะ สะท้อนถึงความเครียดถ้าพืชขาดน้ำก็ไม่สามารถปรุงอาหารได้พืชก็เกิดอาการเครียด
อืม
พอเครียดเนี่ยมันหลักๆก็คือพืชเครียดจากการขาดน้ำจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่เหมาะสมทำให้พืชปรุงอาหารไม่ได้อดอาหารมันก็เกิดอาการเครียดเมื่ออาหารไม่พอใบในก็จะถอด
อืม
พฤติกรรมคร่าวๆจะเป็นอย่างนี้ครับ
เป็นอีกหนึ่งก้าวของการทำงานอ่าการพัฒนางานวิจัยเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานของทุเรียนอย่างเข้มข้น
การพัฒนา ครับ
เพื่อนำไปสู่เป็นการจัดทำเป็นองค์ความรู้ในการผลิตทุเรียนแบบแม่นยำและยั่งยืนในอนาคตนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการนำเสนอภาพรวมของงานวิจัยที่ขับเคลื่อนโดยสมาคม
แม่นยำ ทุเรียนไทย
ที่ที่อ่าสมาคมทุเรียนไทยเข้ามามีบทบาท
ครับร่วมกับสถาบัน
ร่วมกับอ่าสวก
หน่วยงานวิจัยอย่างสวกครับ
ครับผมติดตามเนื้อหาได้ในเคหะการเกษตรฉบับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่วุฒิชัยมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ